มาหลายๆเด้อจ้ามื้ออื่นงานฟรีเด้อจ้าพ่อแม่แม่ได้ยินแว่วๆว่าพ่อโจสิขึ้นเวทีพร้อม พี่จี้ อย่าเพิ่งง่วงนะเบบี <laughs>
พี่หมอ
จ๋าลูก
พาไปดูของซื้อของหน่อย
ต้องซื้อดอกมันเปียง มันเปียงเงิน
ไม่งั้นจะหลับอ่ะ
จะกินเหรอ กินอะไร กินผลไม้ อลิสมาแล้ว อลิส อลิสเต้น ฝากการฝากงานจ้ะ วันที่สามสิบธันวานี่เล่นอยู่บ้านน้องอิง บ้านหนองคูเหมือนเดิมนะจ๊ะ แล้วก็เร็วๆนี้จะมี หนัง รอบนี้ว่าพ่อแม่แม่ไม่ต้องไปโรงหนังให้มันเมื่อย นอนอยู่บ้านเลย เปิดทีวีจอใหญ่ๆ ส่งเขาทีวีได้เล จะเป็นหนังกลุ่มปิดนะจ๊ะ จะเปิดกล้องเร็วๆนี้เดี๋ยวจะมีพิธีการบวงสรวงเปิดกล้องแล้วก็ถ่ายเป็นภาพยนตร์กลุ่มปิดนะคะ เป็นเฉพาะกลุ่มก็คือว่าเฉพาะพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ที่อยากจะเบิ่งเรื่องเล่าวชีวิตของน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ หอบฝันมาหลังฮ่านเนาะค่ะเนาะ ส่วนรายละเอียดการซื้อบัตรซื้อตั๋วจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวอดใจรอนะคะ เดี๋ยวจะบอกเร็วๆนี้ แล้วก็เพลงใหม่อีหล่าเดี๋ยวจะมีเร็วๆนี้จ้ะเดี๋ยวต้องไปใส่เสียงเร็วๆนี้แล้วเพอโจนัดมือใส่เสียงแล้วพอพ่อแม่แม่ที่รอคอยไม่นานเกินรอนะคะ เขาเราห้องเอิ้นตายไว้ไว้อยู่
อุ้ยอย่ามา
จักแม่นยิงเนาะย่างกายไปนี่
เตงเตงความรู้สึกของเรามันเป็นไปไม่ได้แล้ว
กันทุกอย่าง ตอนนี้ลองเพลงไหนฟังเนี่ย เปลี่ยนใจเนาะเป็นยังลองเพลงไหนฟังแน่มือน่ะ ฮะ ถ่ายรูปได้ค่ะ
จงไอพ่อนะป้าป้าจะเป็นพันรอชั่วโมงนี่พันรอครับเนาะอาจารย์
หาเบิ่งคอนเทนต์เด้อจ้าพ่อแม่แม่จ้า
ยังบอกให้เขาไปหอมเจ้าของเสยอยู่
หนูเป็นอะไร
หนูจะง้อแงแล้วนะ
โอ้ยเว้าก็เว้าซื่อๆดอกบ่คิดว่าสิพอวออกมาว่าแม่นม่อยแล้วแม่งจะโดนแล้ว
อุ๋งอิ๋งเบิ่ง
ฟังเสียงเพลงของแอนอรดี
หอนย้ำนอนแล้วบ่
พิเศษสำหรับพี่น้องงานโชว์เขาเต็มรูปแบบคือเก่าแต่ว่าช่วงที่ผ่านมา
ลืมกดทายว่าหันนี่บ่ไหวแล้ว เมื่อยแล้วว่าซั่น
เอาไปเบิ่งหมอลำกันนะมันสิบ่ได้นั่งหน้าฮา
ค่ะเธอสีลิฟต์ไม่อยู่แล้วนะตอนนี้เพราะว่ากินเยอะมาก บอกพี่ๆว่ามืออื่นมาไหมเด้อจ้าคันมืออื่นบ่มา เจอดีแน่ พรุ่งนี้มาใหม่นะเตงบ๊ายบาย เบบี แม่ เบบีมันเอาอีกแล้ว มันไปซื้ออีกแล้ว มันแอบมาซื้อของหวานอีกแล้ว
มาแล้วค่ะ มาแล้วก็สิกลับ
เพลงเบาเอกขึ้นแล้ว พ่อเบาเอกได้เต้ยแล้วอุ๋งอิ๋ง
แต่ว่า
กินมะเขือเทศ
แต่ว่ายาบอกว่าหยังบอกยาบอกว่า กินแล้วมันสิเขียวดำไม่กินหลายอะบอกจั่งซี้ ยาก็ให้หนูกัดครึ่งหนึงแล้วยาก็เอาไปกินเลย บอกว่าคือว่าให้กินเยอะ
แสดงว่ายาตัว
ตัวเฮ็ดหยัง
ยาอยากกิน
บ่แม่น
เนี่ยบ่อยากให้กินหลาย
แต่แม่ก็ขาวดำดอก
แต่บักเขือมัน มันอันนี้อีหลีเด้
เอ้า วันไม่กินแล้วคือเขียว
เจ้าเลี้ยงจบบ่ละแม่
กูกันใช้บ้างเดี๋ยวก่อนมุกเข้ากันใช้
ค่ะ
ฟันหนูสวยมากเล
อุ้ยทำไมฟันสวยจังเลย
ฟันสวยเหมือนข้าวโพด
ยเรียงสวยเหมือนข้าวโพดเลย
ไม่ฟันสวยเหมือนข้าวโพด
เออ
สวยเหมือนข้าวโพดเลย
เลี้ยงสวยเหรอไม่
เหลือง
เรื่อง
เหลือง
นะ
เดี๋ยวยายขึ้นกินกาแฟกับเหลืองคือพี่หมอนพี่หมอนกับเขียวเหลืองกัน
แม่ก็เลี้ยง
เกิดวันจันทร์
บ่แม่น
<laughs> วันจันทร์เขียวเหลือง
ลูกเกิดวันเสาร์มันจะเป็นเขียวสีแดง
วันเสาร์สีอะไรล่ะ
สีแสด
วันเสาร์สีน้ำเงิน
อ๋อ
ตาย
เรียนมาจากคนละโรงเรียน
อุงอิงว่า อุงอิงว่าสีแสด น้องว่าสีน้ำเงิน พี่น้องคอมเมนต์มาได้จ้าวันเสาร์สีหยังจ้ะ
วันเสาร์สีแดง
เสียไปไหม
วันเสาร์สีม่วง
วันเสาร์สีแดง
สีม่วง
สีแดงวันอาทิตย์
วันอาทิตย์สีแดง
สีม่วงใช่ไหม
หนึ่งวันจันทร์สีแดงสองวัน
เอาวันอังคารบ่
หนึ่งวันจันทร์สีแดง
หนึ่งวันอาทิตย์สีแดงสองวันจันทร์สีเหลืองสามวันอังคารสีชมพูสี่วันพุธสีเขียวห้าวันพฤหัสบดีสีส้มหก
เออ
เจ็ดวันเสาร์สี ม่วง
การยังมาสีม่วง
อุ้ยเสียดาย ช่อนด้วยนะ
โอเค
ที่ยังกินเนี่ยช่อนเนี่ยพี่น้อง
เอาพระเอกหาย
โอเค
ฝันดีนอนหลับ